สนับสนุนโดย
กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะสำหรับวันนี้นะเราอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณนายทองสุขนะฮะบอกได้เลยว่า
ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณนายทองสุขครับวัดศาลเจ้าปทุมธานีครับ
เป็นเจ้าประจำที่คุณบอลชอบมากิน
เจ้าประจำครับมาประจำเลยครับมาประจำครับ
มาประจำเลย นะเดี๋ยววันนี้คุณบอลมาบ่อยขนาดที่สามารถทำก๋วยเตี๋ยวให้เรากินได้ด้วยไปดีกว่าครับ
ได้เลย ครับผมมา สวัสดีครับเจ้าของร้านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอความอนุเคราะห์ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ให้คุณบอลจักรพันธ์
ครับผมได้เลยครับ ได้เลยครับ ได้เลยจัดเลยโชว์ฝีมือโชว์ฝีมือได้เลยครับได้เลยครับ
โชว์ฝีมือหน่อย ได้
พี่ซันทานอะไรทานอะไร
เหลาเล็กแห้ง
ใส่หมูก่อน
เกาเหลายำเล็กแห้งน้ำเยอะ
ตามด้วยลูกชิ้นอ่าพิเศษพิเศษหน่อย แห้งใช่ไหมครับ ใส่นี่
มาแล้ว
กุ้ง นี่กระเทียมเจียว หอม อันนี้เอาอะไรตักวะนี่ใช่ไหมพริกใส่ไป
เดี๋ยวผมจะชิมระหว่างก๋วยเตี๋ยวเรือชามทองกับร้านนี้สวัสดีครับพี่พี่
ถั่ว ขอเส้นหน่อยครับ
อันนี้
ไอ้เกาเหลาเนี่ยเกาเหลา
พี่ทองสุขนี่คือพี่ไหมครับ
ไม่ใช่เอาเตี่ยครับเตี่ยครับผม
อ๋อเตี่ย
ครับ
เตี่ยครับผม
นะคุณพ่อนะครับ
เตี่ยครับ
อันนี้เป็นคุณ
อ่ะ
รุ่นลูกแล้วครับ
ลูกพี่ชื่อพี่
อันนี้เกาเหลาครับ
เตี่ย
พี่ตี
เกาเหลา
ครับครับผมครับผม
พี่ตีนะครับมาเลยนะฮะวันนี้
ครับผมครับ
เกาเหลาแห้งเหรอ
เกาเหลาเล็กแห้งยำ
น้ำน้ำ
งงเลย
ใส่ถั่วงอกใส่ถั่วงอก
ยังไงวะเนี่ย
งงเลยเอาเลยเอาแล้ว
เกาเหลาเล็กแห้งคืออะไร
อย่าทำอะไรให้ผมดีกว่าคุณคิดว่าคุณทำอะไรอ่าลองดูผม
อ่าโอเค บะหมี่บะหมี่ขอบะหมี่
พี่เปิดมานานยังครับ
อ๋อตั้งแต่ศูนย์สองครับศูนย์สองครับผมศูนย์สอง
ตั้งแต่สองพันห้าร้อยสอง
สองครับผมครับผม
โอ้โหเปิดมากี่ปีสี่ห้าสิบ
โอ้ผมยังไม่เกิดเลยนะ
ห้าสิบแปดปี
อ่าหก อ่าครับผม
ห้าสิบแปดปีครับ
โอ้โห นานมากนะเปิดบริการตั้งแต่
อ่าเจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นครับ
เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะฮะ
อ่าครับผม
ที่วัด
ศาลเจ้าครับผมหน้าวัดศาลเจ้าตลาดริมน้ำครับผม
อ่าที่วัดสันเจ้าอ่า มาชิมกันได้
อ่าได้เลยครับ
อ่านี่แห้ง
บอกได้เลยอร่อยแน่นอนไม่แน่ก็จะเจอคุณบอลด้วย
แน่นอนแน่นอนครับผม
นี่ลูกค้าประจำเลย
ครับผมประจำ
โอ้โห อร่อยอยู่แล้วนะครับเพราะคุณบอลใส่ชูรสไปครึ่งช้อน
ครับ ใช่ครับโอ้
อ๋อไม่ใส่ไม่ใส่ไม่มีชูรสนะอ่ะลองดูนี่เลย
โอเค อันนี้แห้งเหรอ
โรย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 ยัง
นะโรยโรยย่างอ่า
อ๋อโรยหอมโรยหอมหน่อยอ่าโอเคครับ
อ่า คุณกับก๋วยเตี๋ยวเรือชามทองคุณเคยไปใช้บริการยัง
ไปแล้วครับไปแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็ทั่วไปครับเหมือนเนี่ยหน้าปากซอยก็มีครับแบบ
อ่าใช่ไหมมันก็ไปไปอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยครับอีกอีกสไตล์หนึ่ง
บอกว่าเข้าไปอะไรเห็นพม่าแทงกันตายอะไรนะ
ครับ มีด้วยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวผมมาชิมนะอ่ะคุณคุณบอลด้วยทำของคุณบอลด้วยเดี๋ยวมานั่งชิมกัน
ครับ โอเคโอเคมาเดี๋ยวมานั่งชิมกัน เดี๋ยวผมทำไว้เผื่อ
มีนักเตะแบงคอกเคยมาทานยังครับ
มีมีครับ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 ก็มีพุทธินันนะครับมาครับแล้วก็พานุพงศ์ครับผม
มีมีใครมาบ้างครับ มี พุทธินันเนาะพุทธินันมาสี พานุพงศ์ด้วยอ๋อโอเคก็แวะ
อ่าครับผมครับผม
อยู่แถวนี้ครับ
มากินแถวแถวนี้อ๋อละแวกนี้นะก็จะแวะมากิน
ครับผมอยู่แถวนี้ครับผม
เออเออเออเอาละเดี๋ยวเรามาชิมฝีมือคุณ
อ๋อ ยอด
คุณบอล
เอาอีกชามหนึ่งอีกชามหนึ่ง
เอาละเดี๋ยวมาขอชิมฝีมือ
ครับผมลองดูลองดู
บะหมี่ต้มยำ
ครับผมบะหมี่ต้มยำแห้งเนาะ
แห้ง
ครับผม
<laughs> มา ขอชิมก่อน อืม
ได้นะฮะ
อร่อยอร่อยนะครับฝีมือใช้ได้เลย เยี่ยมนะก็ถือว่าเขาเสร็จทำเสร็จแล้วแหละก็แค่ลวกเส้นให้ผม
ครับครับผมคือจริงๆก็เครื่องเขาอร่อยอยู่แล้วครับแค่ใครคือแค่ไปไปไปลวกเส้นไปอะไรแค่นั้นครับครับไม่ได้ยาก
ใช่นะ ใส่ของอ่ะแล้วก็ใส่เสร็จนะก็ยังไงฝากมาชิมด้วย
ครับผม
ตอนนี้คุณบอกได้เลยว่าคุณดำเนินความฝันมาถึงจุดเนี้ยคุณได้เล่นเอเชียนเกมได้เล่นโอลิมปิกคุณได้เล่น
ครับ ครับ
ทีมชาติไทย
ครับ
มีความฝันมากกว่านั้น
คือแน่นอนแน่นอนคือมันต้องมีเป้าหมายถ้าเราไม่มีเป้าหมายต่อไปมันก็จะเหมือนเราอยู่ไปวันๆเหมือนเราอยู่ไปเรื่อยๆอยู่เรื่อยเปื่อยคือเป้าหมายผมอีกอย่างหนึ่งก็คือผมอยากไปเล่นต่างประเทศ
อยู่อย่างนี้ ใช่ ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปเล่นต่างประเทศเราเราต้อง top top สุดๆของประเทศเราต้องแบบเป็นตัว
ครับ
top top ของประเทศเลยเพื่อที่จะให้ทีมต่างประเทศเขาเขาท
ได้เห็น
ี่จะสนใจเขาที่จะดึงตัวไปร่วมทีมเพราะฉะนั้นก็พยายามสร้างผลงานสุดท้ายแล้ว
อืม
ในในสนาม ผลงานในสนามเราต้องแสดงมาให้ให้ให้พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราเราอยู่แล้ว top top อะไรเงี้ยเพื่อที่จะไปเล่นต่างประเทศ
ฮะ
ก็มาจากการฝึกซ้อมทุกอย่างเราต้องทำตัวให้ให้ดีก่อนอะไรเงี้ยครับ
ครับ ก็คือต้องซ้อมมากขึ้นกว่าเดิม
ครับและที่สำคัญก็คือเป้าหมายกับสโมสร ต้อง วางเป้าหมายว่าจะเป็นแชมป์ให้ได้แล้วเราก็จะจะได้ทำงานหนักเราจะได้ไม่อยู่ไม่หยุดอยู่เฉยๆ
ฝากอะไรถึงแฟนๆบอลทั้งแฟนบอลแข้งเทพทั้งแฟนบอลชาวไทยต่างๆที่มาเชียร์ให้เชียร์เรา
ครับผมก็เป็นนักเตะใหม่ของ บี ยู นะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับก็ วอนแฟนๆเข้ามาเชียร์ที่สนามกันเยอะๆมาส่งกำลังใจให้พวกเราคว้าชัยคว้าสามแต้มไปทุกนัดแล้วก็บั้นท้ายประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับผมขอบคุณครับ
นะฮะ นี่เลยนะวันนี้เราก็ได้อยู่กับคุณบอลจักรพันธ์นะฮะเขาบอกว่า จากเด็ก บ้านนอกเลยก็ว่าได้
ครับใช่แน่นอน
มาด้วยตัวเองจนถึงวันนี้นะฮะฝากไว้ด้วยนะน้องๆนะครับเอาไปเป็นตัวอย่างนั่นคือการฝึกซ้อมสำคัญที่สุด
ครับ ครับ ใช่ครับ
วินัยสำคัญที่สุด
วินัยครับ
นะฮะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณบอลจักรพันธ์นะครับขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณร้านนะร้านก๋วยเตี๋ยวนะร้านก๋วยเตี๋ยวหมูนายทองสุข
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
นะฮะที่นี่ด้วยนะฮะ
วัดศาลเจ้าปทุมธานีครับรับงานนอกด้วยนะครับครับครับใครมีงานขึ้นบ้านใหม่งานบุญงานอะไรติดต่อ
ใช่ อ่ะร้านนางเน่าด้วย นี่คุณต้องมีเปอร์เซ็นต์แบ่งคอมมิชชั่นแน่นอน
ฮะไม่นิดหน่อยครับ
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยนะยังไงเทปหน้านะเราจะเป็นใครนะติดตามมาได้แน่นอนครับยังไงวันนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับขอบคุณครับคุณบอล
สวัสดีครับผม
อ่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ลองดูลองดู